สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ อาชีพการทำสวนยางพารา เป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงชาวตรังมานานนับร้อยปี เมื่อพูดถึงอาชีพการทำสวนยางพารา สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นคือมีดกรีดยาง ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการกรีดยาง วันนี้โจจะพาไปดูเทคนิคการลับมีดกรีดยาง ให้มีความคม สามารถทำให้น้ำยางเพิ่มขึ้น กับผู้เชี่ยวชาญเรื่องมีดกรีดยางค่ะ ยางพารา เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดตรัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง และสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง ตระหนักถึงความสำคัญ เทคนิคของการลับมีดกรีดยาง เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบในการประกอบอาชีพของเกษตรกร ซึ่งที่ผ่านมา เกษตรกรส่วนใหญ่จะผลิตน้ำยางได้ในปริมาณที่ต่ำกว่าปกติ ทำให้ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาว และระยะเวลาอายุของต้นยาง ก็ต้องตัดโค่นก่อนเวลาอันสมควร องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง และสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง จึงจัดให้มีโครงการเทคนิคการลับมีดกรีดยางขึ้น
เมืองตรังนะครับได้ชื่อว่าเมืองยางพาราต้นแรก แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจเครื่องมือของ การทำมาหากินกับ ต้นยางนั้น มีดกรีดยางนี่เป็นส่วนสำคัญ โดยปกติ พวกเราจะไม่ค่อยคิดถึงว่ามีเทคนิคการลับมีดอย่างไร ไปซื้อมาลับให้คมอย่างเดียว ปรากฏว่ากองทุนเขาบอกถ้าลับอย่างนี้ เวลากรีดมันจะไปกรีดลึกถึงเยื่อ นะแล้วก็ ทำให้เสียหน้ายางไป เขาก็บอกว่ามีเทคนิคอยู่ ก็เลยเป็นที่มาของการนี้ครับว่า เป็น เป็นการลับมีด เอ่อผมตอบไม่ถูกว่าคือองศามันเท่าไหร่นะ ลับมีดให้ได้องศา เราช่วยในการกรีดให้น้ำยางนี้ออกมากขึ้นในหน้ายางที่ยาวเท่ากัน ดังนั้น
เมื่อเกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการ เทคนิคการลับมีดกรีดยางแล้ว จะได้เรียนรู้เทคนิคการรับมีดกรีดยางที่ถูกต้อง ทำให้น้ำยางเพิ่มขึ้น ต้นยางสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เป็นโรคหน้ายาง และได้รับน้ำยางสม่ำเสมอติดต่อกัน เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี
การพัฒนาด้านมีดกรีดยางให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ จากการที่ได้ทดลองฝึกฝนนะครับ เพื่อปรับเพื่อปรับรูปทรงมีดให้ได้มาตรฐานที่สุด ในการที่จะให้เกษตรกรนำไปใช้ให้แพร่หลายนะครับ ซึ่งขณะนี้นี่จะทำให้ได้รับน้ำยางมากยิ่งมากขึ้นนะครับ นอกจากได้น้ำยางมากขึ้นแล้ว ด้านเวลาในการใช้ในการฝึกกรีดหรือว่ากรีดยางในสวนนี่จะใช้เวลาน้อยกว่าเดิม เกษตรกรสามารถจะลดเวลาในการกรีดยางน้อยลง สามารถพักผ่อนได้ในระยะเวลาที่นานขึ้น
ถือได้ว่า มีดกรีดยางก็เป็นหัวใจหลักของชาวสวนยาง ที่มีความสำคัญ ไม่น้อยไปกว่าขั้นตอนอื่นๆ ได้เรียนรู้เทคนิคการลับมีดกรีดยางกันไปแล้ว น่าสนใจใช่ไหมคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถเดินทางไปขอข้อมูลได้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด และกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางค่ะ กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ